ลองนั่งคิดดูว่าจริงๆเฮ้ยเราติดโทรศัพท์เกินไปไหมส่วนตัวเนี่ยผมตอบได้เลยว่าผมรู้สึกว่าผมติดโทรศัพท์เกินไป แล้วอยากจะลดการใช้นะฮะซึ่งก็ต้องพยายามมันจะเป็นหายหายอะไรแบบนี้เพราะว่าคือที่มันยากที่สุดเลยเพราะว่า มันอยู่กับเราทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นการพยายามในการจัดการกับเวลาหน้าจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือเครื่องมือคล้ายโทรศัพท์นะฮะเช่นแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะก็นับหมดแหละผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจังก่อนที่มันจะถลำลึกไปมากกว่านี้โทรศัพท์มือถือเนี่ยผมคิดว่ามันได้มาถึงจุดที่ค่อนข้างจะล่อแหลมละต้องใช้คำนี้คือหลายคนอาจจะเคยคุ้นนะเรื่องที่ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นคนคิดค้น iPhone เนี่ยนะเขาไม่ให้ลูกใช้พวกแท็บเล็ตจนกระทั่งอายุค่อนข้างโตแล้ว ซึ่งน่าสนใจนะฮะเขาก็บอกว่าเราจำกัดการใช้เทคโนโลยีในบ้านนะฮะจนถึงอายุประมาณหนึ่งนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีที่ทำงานอยู่ใน Silicon Valley เนี่ยนะฮะเช่นเขาไปดูโรงเรียนหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนที่ดังมากชื่อ Waldorf School of Pennsylvania เนี่ยนะฮะโรงเรียนนี้มี 75% นะครับของพ่อแม่เนี่ยทำงานอยู่ใน Silicon Valley นะฮะพ่อแม่เหล่านี้ไม่ให้ลูกใช้แท็บเล็ตจนอายุ 13-14 ปีแท็บเล็ตและมือถือ หรือประมาณม.2 อ่ะม.2 ม.3 อ่ะประมาณนั้นนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคน ทำไม่ได้คือหมายถึงว่าหลายคนให้ลูกเล่นไปก่อนหน้านี้เยอะแล้วเหมือนกันนะครับคือมันส่งผลกระทบในประเด็นหนึ่งที่เอาประเด็นที่มันเป็นประเด็นใหญ่ก่อนแล้วกัน2ประเด็นใหญ่หนึ่งคือความสามารถในการโฟกัสเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้และ2คือเรื่องของความเครียดคือการเล่นโทรศัพท์เยอะๆเนี่ยนอกจากจะทำให้ร่างกายมันค่อนข้างตาเตออะไรล้าหมดแล้วเนี่ยมันยังสร้างความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่เวลามีความเครียดแล้วจริงๆความเครียดเนี่ยเป็นของที่ส่งสัญญาณช้ากว่ามันจะรู้สึกว่ามันทำร้ายร่างกายเราเนี่ยนะฮะมันก็ไปไกลละมนุษย์เป็นสัตว์ที่สะสมความเครียดเก่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะมันทำให้คนเครียดขึ้นจริงๆทำไมโทรศัพท์มือถือถึงทำให้เรามีความสุขน้อยลงนะครับเขาบอกว่าคนใช้เวลาจำนวนมากไปกับแอปพลิเคชันที่ท้ายที่สุดแล้วทำให้เรารู้สึกแย่ฟังดูแปลกไหมเช่นโซเชียลมีเดียแอปหาคู่หรือว่าแอปข่าวสารนะครับฟังดูเผินๆเหมือนยกตัวอย่างเช่นแอปข่าวสารเนี่ยอ่านข่าวทั่วๆไปมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนี่วะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา consume ข่าวเยอะเกินไปแล้วเขาบอกว่าจริงๆข่าวเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าพอเรา consume เยอะเนี่ยทำไมถึงเป็นสาเหตุของความเครียดเพราะว่าคือเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรื่องงานเรื่องสถาบันการเงินเรื่องไฟแนนซ์ระบบเศรษฐกิจระบบอะไรต่างๆนานาของประเทศเขาแล้วเขายังเครียดอีกเรื่องหนึ่งด้วยของอเมริกามีพิเศษคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นทางสังคมใหญ่ๆเช่น homeless อะไรอย่างเงี้ยนะฮะรวมไปถึง terrorism ด้วยซึ่งพวกเนี้ยถ้าเรา over consume ข่าวคือผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้อ่านข่าวนะอ่านได้แต่ว่า ต้องอ่านอยู่แล้วนะครับข่าวมันก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามแต่ว่าคือบางคนมันเยอะไปไงมันเยอะจนเกินไปมันก็ทำให้เราเครียดนะครับโซเชียลมีเดียก็แน่นอนนะฮะเราเห็นคนอื่นมีนู่นมีนี่บางทีเราก็อยากได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเราจะมาทำยังไงให้มันดีขึ้นได้บ้างข้อที่1ครับ เขาบอกว่าให้ระบุว่าในเวลาที่คุณเล่นโทรศัพท์เนี่ยเวลาไหน ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่เช่น เรารู้สึกไหมว่าเพราะโทรศัพท์เนี่ยทำให้เรานอนดึกเกินไปนะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่เวลาที่ผมรู้สึกแย่ลอง list มาดูว่าเวลาไหนเราจะได้รู้ตัวก่อนนะเพราะจะมีบางเวลาที่รู้สึกว่าไม่เป็นไรเล่นได้รู้สึกว่านี่ไม่ได้เยอะเกินไปข้อ2คือตามหาสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับหลังจากที่ได้ช่วงเวลาที่เป็นปัญหามาแล้วเนี่ยให้ถามตัวเองว่าที่เราเป็นแบบนี้เราทำเพื่ออะไรนะครับเราต้องการอะไรจากสถานการณ์ดังกล่าวพอเรารู้แล้วว่าเป็นที่มาของข้อที่3ว่าทำด้วยวิธีอื่นคือเรารู้แล้วว่าเราทำไปเพื่ออะไรลองถามตัวเองว่าแล้วมันมีวิธีอื่นที่พอจะช่วยแก้ปัญหาตอนนั้นได้ไหมเช่นถ้าเราเบื่อมันมีของอย่างอื่นให้ทำแก้เบื่อนอกจากโทรศัพท์ไหมข้อที่4คือวิธีอื่นๆที่อาจจะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมได้อันนี้สำคัญนะฮะคือการเตรียมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะครับก็คือถ้าคุณอยากอ่านหนังสือมากขึ้นอันดับแรกเลยเนี่ยคุณต้องหาหนังสือที่สนุกก่อนเพราะคุณจะอ่านแก้เบื่อถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปอ่านหนังสืออะไรที่มันแบบไม่หนุกอ่ะเอาหนังสือสนุกก่อนเอานิยายมาอ่านเลยเพื่อแก้เบื่อนะครับลองดูที่เปลี่ยนนิยายเป็นอ่านนิยายนะฮะแทนจะไถมือถืออีกอันนึงก็คือกิจกรรมต่างๆเนี่ยลองเริ่มแบบเล็กๆดูแต่ว่าลองทำให้หลากหลายว่าคุณชอบอะไรแบบนะบางทีคุณอาจจะไปเจอกิจกรรมที่คุณนึกไม่ออกก็ได้ว่าคุณชอบนะฮะหรือไม่เคยคิดจะทำก็ได้เนี่ยนะฮะเช่นคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เคยลองเล่นโยคะเบาๆเลยอันที่3ต้องมีกฎบ้างในบางกรณีที่มันสมเหตุสมผลยกตัวอย่างเช่นกินข้าวอย่างเงี้ยการกินข้าวไม่จับมือถือนี่ผมคิดว่าหลายครอบครัวหลายบ้านเขาก็ทำกันอยู่นะคือเวลากินข้าวมันเป็นเวลาที่ไม่ควรจะจับโทรศัพท์อยู่แล้วเพราะว่าเราควรจะนั่งคุยกันถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเวลากินข้าวก็ได้เป็นเวลาที่น่าจะสมเหตุสมผลที่สุดเวลานึงไม่จับโทรศัพท์เวลากินข้าวไม่ว่าจะกินกับใครก็ตามคือต้องบอกแหละว่าเทคโนโลยีมันพัฒนามาเยอะเราก็ได้ประโยชน์จากโทรศัพท์มือถือมโหฬารทุกวันนี้ถามว่าไม่มีอยู่ได้ไหมก็ตอบว่าอยู่ไม่ได้หรอกแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราควรจะต้องควบคุมบางมิติของมันบ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะตกเป็นทาสมันและความสัมพันธ์มันก็จะกลายเป็นเราเป็นทาสของมือถือซึ่งเราคงไม่อยากเป็นแบบนั้นเราต่อสู้เพื่ออิสรภาพทุกเรื่องทุกหนทางเราคงไม่อยากตกมาเป็นทาสของโทรศัพท์เนาะ